พ่อแม่พี่น้องคุณยายตายายสุขุทุกคน มื้อนี้พ่อผมครับพรานเบงค์คนหมานเหล็ดในพี่น้อง พาพี่น้องมาเล่นน้ำครับมื้อนี้ ได้ครับปลาสองตัวพี่น้องมุดเอานี่ไข่แตกเลยครับ ค่าขนาดพี่น้อง พอท่านในบ้านแหอยู่ครับกัน ได้ปลาขึ้นมาก่อนเลยพี่น้อง มุดน้ำจน หนาวแล้วพี่น้องได้สองตัวครับผม ครับเดี๋ยวเปียวแหกันพี่น้องเดี๋ยว รอมาวานจังหน่อยพี่น้อง โอ้ย มือนี่เป็นดี ไม่นายน่าจะถูกดีอยู่ป๋า พานวัด
พันมอดยังไม่เอาแหขึ้นเลยพี่น้อง
ใหม่เต็มๆเลย
แสดงว่าใหม่เต็ม
อยู่ไหม
ไม่ถ่ายให้นาย
มันมาก็ฉันหรือเปล่า ใหญ่ขาด
ไอ้ขอนนี่
นี่เดียว
ขวดนั่นแล้วอยู่รอด
ใหม่ทางกิ่งนี่เดียว
ไม่ทั้งคิง โอ้
อยาก มองก็ไหนหรอเหล่ามาก่อน เหล่ามาหมุน
นี่
เที่ยง
พันโยพันโย นี่พันแบ่งก็เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่
เที่ยง
วันนี้เป็นผู้ช่วยไทย ทำให้เขา
สู่เขาบ่ได้เขามีแต่ตัวใหญ่
พันแบ่งพันแบ่ง พันแบ่งคนหมานเหล็ดใน แต่วันนี้มาหาปลาเด้อพี่น้อง ไม่มีเหล็ดในดอก มีแต่ก้าง
นี่อยู่บ้านเขา
มีแต่ก้างนะพี่น้อง นู่นพันมอสพันวิน อันนี้พันชุ่มเด้อวันนี้ก็เป็นพานป่ากันเมื่อละพี่น้อง
ไม่ใช่พานหาผึ่ง
ไม่ใช่พานหาผึ่งหรอกวันนี้ พักหนึ่งวัน
เตียน
นำทีมด้วยอภิชาติฟาร์ม
นี่ พานโยบปดเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องยังไม่แล้วเลยนี่แจ้งว่าเต็มแห
ไม่
ไม่
ที่ขางลายหลุน
ไม่เขาครู
นู่นพานมอสก็ได้กันพี่น้องนู่นป๋ากระโดดออกมาแล้วนู่น
แขมันถี่เกิน หาไม่เห็นเนี่ย
นี่แหละเนาะ
เหลือกินข้าวแคบหมูอยู่ในนั้นละนายมีเหลืออยู่นะ
ก่อไฟมุกป่าเดี๋ยวนาย
ว้าวขาว
กระเทินขึ้นไป
คัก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 
ตะวันสมมตินะ
กินก็แค่หมูกินได้ก่อนก็ได้กลางวันผมไปหมุกปลากินเนี่ย
พี่น้องพี่น้องนี่ นายพรานก็ได้ปลาอะไรคือสมๆว้าว
ป
ปลาอะไรปลาทองเปล่าว่ามันจะออกค่ะมันจะออก ตกใจเบิด ปลาอะไร โอ้ยมันไข่ด้วยนะ
ไข่คือขี่เต็มท้องเลยนะ
เต็มไข่หรือขี่เต็มท้องอาญาเลย มันไข่หรือมันขี่ว้ายว้ายว้าย ไวไวไว
เอาฝากูตายกูเห็นแล้ว
นั่น ฝันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงนี้แต่วันไม่ได้
ฮะ
เห็นแล้วนะปล่อยแบบก่อน
เนี่ย
ไปเสียมันตูดได้น่ะออกเนาะ
อุ้ยกระโดดแรงเท่าละ
กำลังจะออกตีน
เขาเรียกปลาอะไรปลาในเนี่ย
ปลาใน
ปลาใน
ตอนนี้ปลาในเรือ
คือปลา
เหมือนปลาทับทิม
คล้ายๆปลาทับทิม
แต่บ่แม่นดอก ปลาทับทิมตัวมันปี
นู่นพานมอสขึ้นไปกินเขาหนัง
นั่น เสียงห้องน้ำนางออดว่าซั่นว่า
แจ้งว่าเจ็บท้องว่ะพี่น้องว่ะ อ้าวห่วย โอ้ เว้ย
น่ะเฮ้ย
อ้าว
เสียงเราหมดแค่ดังนี่
ปลาพี่น้องปลา
จักแม่นหยัง
มาแล้วพี่น้องปลาข้าว
ก็เรียนไอ้ไปคนว่ายน้ำมาอยู่เนาะ
มาแล้วเห็นแต่หัวละ
แล้วลมนี่สูง
มา
นู่น
ปลาขาว
ปลาขาวพี่น้องปลาขาว
มาเนี่ยมาเนี่ย ไม่ตัวขาตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ
ปลาขาวเดี๋ยวไม่ใช่ปลาขาวปลาขาว
มันก็ได้ตัว
น้อง
อันนี้เอาไป
ขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งกระพวน
ไม่ไม่ ได้เดี๋ยวดูได้
ปลามันอยู่กับใบไม้
ว่าคือ
สายตี
มันต้องงม
ข้างล่าง โอ้ ไปสื่อสิเว้ย
สื่อใด
สื่อเหี้ยที่จุดใช่จริง เอาไว้ฟ้าละวาดังอยู่
เอาเฉลงขาวลงไปเลย
อะไรนี่ ละแรง ไม่ทันแล้วเนาะมันไหนเขาอยู่เว้ย นี่มันนี่มันหล่นนี่วะ
นู่น
มันไม่ร้อน มันหล่น
โยมมึงหวานแล้วงมหมอดีกว่าหวานแล้วก็กระตอดตีนอ่ะ มีโอกาสได้มากกว่ากัน
ใบไม้มันมาก น้อง นี่มากำไม้ละ กำเมื่อกี้ก็ได้พอกัน กินนะพี่น้องพอแจกกันกิน มารอลุ่นกำนี่ว่าจะคือไหมพี่น้อง
ไปตะคุณ เหียมนักกว่าไม่ไปแล้วล่ะ
เบิ่งแน่เป็นหยังเว้
กุ้งหยังเนาะบัดนี้
ยนะครับ อันนี้เขาเอื้นว่ากุ้งแม่น้ำนะครับโลละเป็นพันได้นี่พี่น้องเอ้ย
กุ้งลำจักราชได้พี่น้องได้เนี่ย นี่
กล้ามอย่างยาว
นักแล้ว
กุ้งลำจักราช
อะไรล่ะพันมด
โอ้
น
จังไหนี่ล่ะงมตั้งนานบีน
แม่พันมดบอกกุ้งเขาเราที่
นี่คนได้ <laughs> กุ้งเขาเราเท่
พันแบ่ง
โอ้นาทีลำสดๆ
สวยงาม
ไป
สว่างฮือวัว
วาง บ่มีเลือดกินได้
แหน่ จะหาตัวหนู
จักห้าตัวพอเลยเดี๋ยวครับผมพี่น้องก็เรากุ้งขึ้นมาไว้แล้วครับผมก็ ย่างไป เบิ่งปลาในกระกองน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ไปลงเวลาแล้วครับก็ เริ่มสิค่ำแล้วพี่น้อง
อยากซื้ออยากกินกันมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ครับผู้นี้มาบ่ทันหอดลงน้ำเลยพี่น้องนี่
นาย
มารออยู่ครับครับปลาครับผม โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นครับมือก็ดำติดแตะน้ำเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวดอกเซว่ะ
บ่หลายดอกครับเกือบเต็มกล้องพี่น้อง กล้องพุ่นจักมีบ่ก็บ่ฮู้ครับผมก็
อย่างไม้ไหมครับผม
เ
ครับ
มาจากพุ่นครับ
ดี๋ยวเอาสั่นจังหน่อย
อันนี้ปลาขาวกับปลาไอ้ยังก็ลืมซื้อพี่น้อง
โอ้ ปลาใน เต็มถังตัวนี่
ครับ
ปลาในกระชัง
ครับผมก็
ปลาในกอง
เต็มถังเต็มถัง
ครับ เตรียมตัวลง น้ำพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ลงดอกครับ ว่าสิกลับบ้านก่อนว่าซั่นครับผม
ลงน้ำพอครับ โอเค
ครับก็ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำด้วยครับเด้อไปครับผมสวัสดีครับ